น้ำหนักไอ้
เออ ต้องเล่นวันหนึ่ง15 ถึง 20 นาทีแล้วก็หมุนห่มุนหมุนอยู่อย่างนั้นอ่ะ
ใช ใช่เกินมุนอยู่ไม่ต้องยึดเลยอะ
ดูไม่รู้เลย
เออ หมุน
นี่ของเกิน
นี่ไปแล้วไม่เลยเนี่ย
นี่ของเกินถ้าว่าเอาไปที่ไหนนี่ไอ้
ยืนให้ตรง ยืนตรง ตัวเองจะได้ไม่หัวเข่า
เหลืองปลา
เรือบ้านกันได้เลย
ไม่รับน้ำหนักอ้าวทีนี้ก็เอาเอวบิด
พอพี่เรือบ้านเดิมเปลี่ยนได้พี่เปลี่ยนกันนักเป็นยง
เอา
ตุ้ม
ตึงเรือที่ปรับเรือไป
เอวบิดเออ นั่นแหละ
เออ
บิดเอว
ซึ่งเรารุ่นน้อยๆนี่ก็รุ่นหลายอย่างเลย
ไปสั่งใน TikTok ประเพณนะ
เดินให้
แต่ก็ปีรักนี่ต้องรุ่นคนหนึ่ง
เดินที่ฉีกไอ้แขนนั่นนะ
ปีไก่ ปีไก่
ฮะ
สั่งนี่ไอ้ตี
ไอ้เรื่อง
เนี่ยมาเลยอะ
อุ้ยหมด
มาแลมาแล
ต้องเรือพระนี่ไปถูกไปกับปีรักถูกล้อมแล้ว
เป็
สั่งไอ้ตีอะ
แต่ปีนี้มันไม่นะ
นยังไงสั่งเองเลย
เนี่ยเตียนี่ใน TikTok 400ว้าว
333 33 บาท
ตั้งไปได้
นี่สั่งดีตี
339
ออกกำลังกาย
เก็บไว้กัน
300ว่า
339อยู่ในช่วงโปร
โอ้ ไอ้ไขมันไอ้เต้นนะ ไขมันเต้นอยู่
ไอ รับน้ำหนักได้ 120 กิโลโน่นตัวนี้
ใช่ ที่จะเลยอะ
เอาเอวหมุน อย่าเอาเข่าหมุน
เหนื่อยเลยเนี่ยเหนื่อยแตะเลยดิ
<laughs> นั่นแหละ
เหนื่อยเลย
โอ้ย
ไม่เลยได้แบบนี้นะมันก็เหนื่อยนะ
เออ เนี่ยป้าเพนได้คลิปไปลงใน
ปีดำไม่ยอมเนาะ
TikTok แล้ว
โอ้
เดี๋ยวไม่ออกไม่ออก
พรีเซนเตอร์
ข้าวกินข้าว
เดี๋ยวก็ไปใส่เพลงทีนี้ก็แนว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  หมุนไปเลย หมุนไปเลย
วันนี้ไม่เปิดพุ่ง
ไม่มีหล่นไม่มีหัก
อืม
ต่อเรื่อง
ที่ในเลยเขานั่นนั่นลงร้อยว่าโลนี่ที่เขาทำกัน
เออ
คนที่นั่นนั้น
อะไร
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เออ ลดแน่นอนแหละ
อันนี้มาแทง
ป้าเพนจาก65ไอ้63ตอนนี้58แล้ว หมุนนี่แหละ
หนูน้ำหนักกว่านี้นะแค่90แล้ว
นั่นแหละมันต้องลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ได้หมอ
ถ้าหมุนอย่างนี้ตลอดอ่ะ
มามั่ง ลงมาก
มัน
เหงื่อ
ตัดแล้ว
<laughs> เหงื่อแตกแล้ว
จนมั่งมากมานี่อันดับ
มา
ช่วงแรกเราทำขาตรงแล้วก็เอาเอ
แรก ไป มาน้องหรือมาหน้าบ้าน
วบิดอย่างเงี้ย
อืม
ก็มีนะจริงๆเดี๋ยวแล้วมาก็มีก่อนยุ่นตรงนี้
เอวบิด เอวบิดเอวบิด เอวบิดเอวบิด เอวบิด
เมื่อก่อนแกที่รถที่บ้านนี้คนนับพอแกเตะรถที่บ้านนี้คนนับ
มาบ้านเลย
ไอ้
พอ
หน้าบ้านนั่นน่ะ
ข้าง
รถ
แล้วสร้างเน็ตว่า
ยิ้มอีกเนี่ย
ไปยกรอบที่
นั่นน่ะให้พี่เป็นนั่งไงอ่ะ
หันหน้ามา หันหน้ามาทางนี้
รีวิวใช่ไหม
ไม่ต้องหันนั่นไป
ฮะ
เออ หันมาก็ได้เออ
ไป
มันเหยียบได้ทั้งสองฝั่ง
เห็นเหรอก็
ทางไหนก็ได้
เช็ดเหงื่อก่อน
พอดีกินอินของมันเนี่ยติดรัดเต้พอดี
เอาเอวบิดยาวเข่าบิด เอาเอวกับสะโพกบิด เออ นั่นแหละ เอามือช่วยด้วย มือแกว่งไปแกว่งมา
ย่างก่อน
มันไม่ร้อนเดี๋ยวมันจะเป็นลมก่อน
เนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 120 กิโลเลยนะคะทุกคน จานหมุนทวิตจานหมุนสร้าง AOS ลดไขมันหน้าท้องสร้างร่อง 11 ได้ตัวนี้เลย เนี่ย น้องมารีวิวให้นะคะ น้ำหนักเขาอยู่ที่ 90 กิโลค่ะ
แต่ว่ามัน
อีก1 เดือนมาคอยดูกันว่าน้องจะหนักไอจะลดได้เท่าไหร่
มันไม่ได้
สนใจกดได้เลยนะคะ ที่ตะกร้าซ้ายมือจานหมุนออกกำลังกายสร้าง AOS ลดไขมันหน้าท้องสร้างร่อง 11 ได้ค่ะ
จับ
มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะทุกคน กดเลย